สุดยอดของความเก่งรอบด้านว่าที่นายกคนที่ 30 ของไทย พิธาลิ้มเจริญรัตน์ดวงเด่นมาก มีคนสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง แต่ให้ระวังคู่แข่งที่แข็งแรง ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ เปิดดวงจีนตามตำรา อาจารย์มาศเคหาธรรม สินแสฮวงจุ้ยระดับโลก ตามวิชาดวงจีน ทำนายดวง พิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกคนใหม่ เป็นคนธาตุทองหยิน นั่งไฟมะเสง เหมือนอัญมณีที่มีไฟส่องสว่าง ประกายแวววับ จึงมีรูปร่างหน้าตาดีเป็นพิเศษ มีเสน่ห์ บุคลิกน่าจดจำ หรูหรา และมีรสนิยมดี มะเสงเป็นดาวขุนนาง จึงเป็นดวงมีอำนาจ คนที่มีคุณธรรม เกลียดความชั่วร้าย มีไหวพริบ สติปัญญาดี พูดจาฉะฉาน รักษาภาพลักษณ์ แข็งนอกอ่อนใน ไม่ดื้อ หัวชนฝา หากมีเหตุผลที่ยอมรับได้ ทำงานเป็นทีมได้ มอบหมายงานเก่ง มีความสามารถในการคาดคะเนผลที่จะตามมา ศึกษาและวางแผนอย่างละเอียด เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอย่างรัดกุม ในดวงมีธาตุทองเยอะมากถึง4ตัว แต่เป็นดาวคู่แข่งถึง3ตัว ทำให้มีบุคลิก เป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง รักพวกพ้อง ชอบต่อสู้ เอาชนะ ไม่ยอมแพ้แก่ความอยุติธรรม ถึงแม้จะไม่ทราบยามที่เกิดก็สามารถระบุได้ว่า เป็นดวงดิถีทองแข็งแรง มีกำลังมาก ซึ่งจะมีธาตุให้คุณ จะเป็นธาตุไม้และน้ำ ที่หลักปีเกิดจะใช้ดูเรื่องภูมิหลังวัยเด็ก และเรื่องทางไกล มีธาตุทองหยาง2ตัว ที่เป็นดาวคู่แข่ง ทองหยินกับทองหยาง ถือว่าเป็นคู่แข่งกัน โดยทองหยินหมายถึง ทองและโลหะมีค่า หรืออัญมณี ส่วนธาตุทองหยางคือเหล็ก โลหะใช้งาน เป็นเครื่องมือทางอาวุธ จึงมีบุคลิกคือรวดเร็ว แข็งแกร่ง ชัดเจน หนักแน่นเด็ดขาด ในวัยเด็กจึงเป็นคนหัวแข็ง ชอบต่อสู้เอาชนะ ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ใช้ความรุนแรง และต้องแยกจากครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศ ซึ่งคุณพิธาเคยให้สัมภาษณ์ว่า เป็นเด็กเกเร จนครอบครัวต้องส่งไปอยู่ต่างประเทศ ปัจจุบันถนนชีวิต 10 ปีของคุณพิธาเดินธาตุดิน แสดงถึงภาระความกดดัน งานหนัก ปัญหาเอกสารสัญญา ขัดแย้งกับผู้มีอำนาจ มาพร้อมชวดธาตุน้ำ คือ คำพูดดี การแสดงออกดี มีความก้าวหน้า เข้ามาภาคีพิเศษกับวอกในดวง และเดือนที่เลือกตั้งเป็นมะโรง ก่อเกิดเป็นซูเปอร์น้ำ ซึ่งเป็นธาตุที่ให้คุณกับดวงอย่างยิ่งยวด จึงทำให้การสนับสนุนจากมหาชน ชนะการเลือกตั้งเหนือความคาดหมาย ปีนี้พลังงานมาพร้อมกันทั้งน้ำและเถาะธาตุไม้ จึงเป็นปีแห่งความสำเร็จก้าวหน้าได้รับการช่วยเหลือคำพูดเดินทางและการแสดงออกดีผลิดอกออกผลสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ เดือนที่เลือกตั้งก็ส่งเสริมดวงไฟหยางที่หมายถึงได้อำนาจเข้ามาภาคีกับเจ้าตัวทองหยินส่องสว่างเปล่งประกายได้สถานภาพมีความก้าวหน้าทางการงานมีคนส่งเสริมสนับสนุนเข้ามา และมีไตรภาคีน้ำจากเดือนมะโรงเข้าภาคีกับใบจรหลักดวงที่ฐานการงานและผู้ใหญ่เดินทางไกลดีจึงได้รับการตอบรับจากแคมเปญคาราวาน5สายที่ผ่านมาเป็นอย่างดีอีกทั้งวันเลือกตั้งก็เป็นธาตุน้ำมาพร้อมวอกถึงแม้จะมีการแข่งขันแข่งแย่งกันแต่ก็สามารถนำพาความสำเร็จเข้ามาได้ในที่สุดแต่ในอนาคตอันใกล้นี้เดือนจรกำลังเข้าสู่ดินหยินนั่งมะแมอันหมายถึงความอึดอัดที่กดดันปัญหาเอกสารสัญญาผิดพลาดความวุ่นวายกับผู้มีอำนาจความมั่นใจผิดๆตัดสินใจผิดพลาดต่อเนื่องกับเดือนถัดไปเป็นทองหยางนั่งวอกดาวคู่แข่งที่แข็งแรงสุดๆเข้ามาจะถูกรังแกแย่งชิงทำร้ายให้เสียหายงานนี้คงต้องเอาใจช่วยท่านว่าที่นายกคนใหม่กันเยอะๆซะแล้ว อาจารย์ปรามุขห้องโหนรองผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์วิทยาและอาจารย์พิเศษวิชาโหราศาสตร์ไทยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังกล่าวว่าตามดวงชะตาของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลช่วงก่อนเข้าสู่เดือนกันยายนมีปัญหาเรื่องเอกสารแต่พื้นดวงในภาพรวมปี 2566 เป็นปีที่ดีเพราะดวงดาวต่างๆเคลื่อนเข้าสู่ราศีทำให้การทำงานผ่านไปโดยง่ายแต่มีดาวที่ส่งผลเสียคือดาวพุธทำให้เกิดการติดขัดในการประสานงานหรือผลเสียจากสิ่งที่ได้พูดไปแล้ว พอหลังเดือนกันยายนดวงดาวตามราศีจะเปลี่ยนจากสิ่งที่เคยได้มาง่ายจะกลายเป็นเดชในลักษณะที่ต้องบังคับถึงได้มานั่นหมายความว่าจะต้องมีการต่อสู้แย่งชิงต้องมีการถกเถียง ตามพื้นดวงจะรอดพ้นจากเรื่องคดีความสามารถจัดตั้งรัฐบาลก้าวสู่ตำแหน่งสูงสุดได้แต่อาจจะสะดุดช่วงเดือนตุลาคมทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอีกครั้งเช่นมีคดีความเกิดขึ้นทำให้ต้องออกมาชี้แจงและอาจถึงขั้นเป็นวิกฤต ตามพื้นดวงจะสามารถนั่งนายกได้ แต่พอเข้าสู่เดือนตุลาคมเริ่มเจอมรสุม เนื่องจากดวงเมืองช่วงเดือนกันยายน ดาวราหูย้าย อาจจะต้องมีเหตุทำให้ต้องไปชี้แจงเรื่องที่ถูกฟ้องร้อง เดือนตุลาคมเป็นเดือนแรงทางการเมืองไทย เพราะดาวอาทิตย์เคลื่อนไปอยู่ในตำแหน่งนิจหมายความว่าสิ่งที่ต่ำกว่ามาตรฐานทำให้เป็นเดือนที่ฉุดรั้งสิ่งที่สูงเด่นต่ำลง เลยทำให้เกิดความวุ่นวายตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน สำหรับดวงเมืองตั้งแต่ต้นปี 2566 ไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2567 ถือเป็นสภาวะที่น่ากลัว แต่ถ้านายกคนใหม่ไม่ว่าใครก็ตาม สามารถประคองสถานการณ์ให้ผ่านพ้นไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2567 จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ด้านดวงของมิตรหรือบริวารของคุณพิธา มีคนที่คอยช่วยอยู่ข้างกาย ซึ่งมีส่วนช่วยในการอบอุ้มช่วยเหลือในทุกด้าน การวางท่าทีของคุณพิธาหลังจากนี้ตามพื้นดวงจะมีความโชคดีเป็นพื้นฐาน หากทำการอะไรยึดถือผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลัก จะไม่เกิดปัญหาตามมา ขณะเดียวกันถ้าเน้นในเรื่องการค้าขายกับต่างชาติ โดยเฉพาะอาหารค่อนข้างมีความโดดเด่นไปได้ดี และสามารถกลายเป็นสิ่งที่ช่วยสนับสนุนในการนั่งตำแหน่งสูงสุดได้อย่างระยะยาว แต่ถ้ามีผลประโยชน์แอบแฝงหรือวางตัวไม่เป็นกลาง โดยเฉพาะกับชาติมหาอำนาจ อย่างสหรัฐอเมริกาและจีน จะส่งผลเสียตามมา ทำให้เกิดกิเลสตัณหา ข้าวของในประเทศมีราคาสูงขึ้น แม้รายได้การจ้างงานจะสูงขึ้นก็ตาม ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ